Love Designer เพราะเธอออกแบบรัก โรตีกล้วยหอมเขียน เหตุการณ์และชื่อตัวละครภายในเรื่องเป็นเรื่องสมมุติไม่ได้มีการพาดพิงถึงบุคคลที่มีอยู่จริง
จากใจผู้เขียน นิยายเรื่องสั้นเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากประสบการณ์ตัวเองเมื่อไม่นานนี้ค่ะ เราเคยรับรีดผ้าให้รุ่นน้องคนหนึ่ง แล้วรู้สึกสนุกดี ได้เล่นกับเจ้าเหมียว3ตัวน่ารักน่ารักด้วย เลยปิ๊งไอเดียเป็นพล็อตเรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ นักศึกษาหนุ่มปีหนึ่ง เอกการตลาด ที่ดันทำกระเป๋าตังหาย ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับใช้ชีวิตประจำวัน เขาเลยหันหน้าไปรับจ็อบรีดผ้าจากรุ่นพี่ฝาแฝด เอกออกแบบเครื่องแต่งกาย ที่ทำธุรกิจขายเสื้อผ้ามือสอง ซึ่งพอเข้าจริง นอกจากการรีดผ้า พวกเขายังจ้างให้หนุ่มเจเป็นนายแบบเสื้อผ้าให้อีกด้วย เรื่องราววุ่นๆต่อไปนี้จะเป็นยังไง ติดตามอ่านได้ในเล่มนะคะ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณนักอ่านทุกท่าน ที่เลือกหยิบหนังสือชิ้นนี้มาจากชั้นวาง รักนักอ่านทุกท่าน สามารถติดตามพูดคุยกันได้ที่ FB Fanpage facebook.com โรตีกล้วยหอม Twitter @โรตีกล้วยหอม
บทที่ 1 เจ สนใจรับจ็อบเปล่าวะ เสียงข้อความแจ้งเตือนจากไลน์ทำให้ผมชะงักการหากระเป๋าเงินชั่วคราว ล้วงมือถือที่สั่นเบาๆขึ้นมาดู มันเป็นข้อความจากเบน เพื่อนสนิท สมัยม.ปลายของผม ที่เข้าเรียนมหาลัยเคด้วยกัน เราเรียนปีหนึ่งกำลังขึ้นปีสองต่างคณะ ผมเรียนบริหารธุรกิจ เอกการตลาด ส่วนเบนเรียนมัณฑนาศิลป์เอกออกแบบผลิตภัณฑ์ เวลาเราว่างไม่ตรงกันเท่าไหร่แต่เราก็ยังสนิทกันเหมือนเดิม เพราะเราเช่าหออยู่ห้องเดียวกัน
เกือบ1ปีที่ผ่านมาชีวิตในมหาลัยผมค่อนข้างแฮปปี้ ไม่มีรุ่นพี่ยุ่มย่ามกวนใจในเรื่องลำดับอาวุโส เพื่อนร่วมสาขาก็เข้ากันได้ดีไม่มีรอยร้าว เท่าวันนี้เรื่องเฮงซวยกำลังเกิดขึ้นกับผม กระเป๋าตังค์ผมหาย หายเมื่อไหร่ ตอนไหน ไม่รู้ตัวสักนิด พยายามนึกครั้งสุดท้ายที่หยิบ ก็คงเป็นตอนที่หิ้วขวดน้ำไป เติมตรงตู้กดชั้นล่างหอ แต่ผมไปวนดูมาทุกซอกทุกซอย ไม่มีแม้แต่เงาของมัน ผมเลยกลับขึ้นมาบนห้อง เผื่อความจำผิดเพี้ยน แต่พลิกห้องหากระทั่งเมื่อกี้ ก็ไร้วี่แวว จึงเผื่อใจไว้ 99.99% ว่ากระเป๋าผมโดนขโมยไปแล้วแน่ ซึ่งการจะตามหามือดีที่คว้าไป เรียกว่าโอกาสเป็นศูนย์ เพราะตรงตู้กด ไม่มีกล้อง ผมเดาะลิ้นเสียงดัง ยกมือขยุ้มหัวอย่างเจ็บใจกับความเลิศเลอของตัวเอง ที่เผลอลืมของสำคัญไว้
เงินในนั้นคือเงินเดือนทั้งเดือนของผมที่แม่เพิ่งโอนให้เมื่อวาน แล้วผมดันกดออกมาหมด คนที่เอากระเป๋าตังผมไปคงดีใจน่าดูที่ได้เงินไป 7,000 รวมถึงเศษเล็กเศษน้อยที่ยังเหลือราว 300-400 เวรเอ้ย ไอ้เจ้าของกระเป๋าคนนี้เอาอะไรใช้วะ แม้แต่เศษบาทเดียวก็ยังไม่มีไปซื้อลูกอม จะโทรไปขอแม่ใหม่ คงโดนสวด7วัน7คืนไม่จบแน่ๆ เพราะแม่ชอบย้ำบ่อยๆ เรื่องการกดเงิน แม่บอกให้กดทีละน้อย จะได้คุ้มค่าใช้จ่ายง่ายๆ เวลาหายจะได้ไม่เจ็บหนัก ตอนนั้นผมเถียงว่าขี้เกียจไปกดที่ตู้หลายหนแล้วเป็นไงล่ะ สุดท้ายคำสอนของแม่ก็คือประกาศสิทธิ์ สำนึกตอนนี้ก็คงสายไปแล้ว ผมยกโทรศัพท์ติดต่อไปคอลเซ็นเตอร์อายัดบัตร ATM อย่างว่อง แล้วกลับมาอ่านข้อความของเพื่อนสนิทซ้ำอีกครั้ง รับจ็อบ มันดันเสนอมาในจังหวะที่หน้าสิวหน้าขวานได้อย่างพอดิบพอดี อย่างรู้กับสถานการณ์ ถ้าเป็นเวลาปกติ ผมคงจะไม่กระตือรือร้นตาถลนรีบพิมพ์ถามกลับจนมือไม้พันแบบนี้แน่ แต่ตอนนี้อีกฝ่ายคือแสงปลายอุโมงค์จริงๆ ผมจึงจำเป็นต้องสนใจมันอย่างไม่มีทางเลือก งานอะไรวะ เพื่อนของรุ่นพี่อยากได้ช่วยคนรีดผ้า2 ชั่วโมง 1,000สนไหม ผมตาลุกวาว จำนวนค่าจ้างมันคงช่วยต่อลมหายใจผมได้เป็นอีกอาทิตย์ สนทำกี่วัน น่าจะหลายมั้ง เห็นเขาบอกผ้าเยอะ แต่กูไม่รู้รายละเอียด ยังไงไปคุยต่อเองก็แล้วกัน เดี๋ยวส่งชื่อให้ ชื่อพี่แพทนะ จบประโยคสักพัก เบนส่งชื่อผู้ติดต่อมาให้ มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่เขียนว่า Pater ผมกดส่องดูรูปโปรไฟล์ของรุ่นพี่ พบว่าเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง2คนในผมทรงคอมม่า หน้าม้าปัดโค้ง สวมเสื้อแขนยาวตัวโก่ง กางเกงเอวสูง ปลายจมูกโด่ง มีแว่นกันแดดสีฟ้าอันเบ้อเริ่มประดับ ทั้งสองหันหน้าให้กล้อง ชูนิ้ว2นิ้วกวนๆ ผมแทบจะนึกว่าเป็นภาพตัดต่อของคนคนเดียวกัน ถ้าพวกเขาไม่สวมเสื้อคนละสี คนหนึ่งขาว คนหนึ่งดำ คนหนึ่งมีต่างหูสีเงินห่วงเล็กห้อยข้างซ้าย อีกคนหนึ่งมีรอยสักบนหลังฝ่ามือเป็นตัวดี พี่น้องฝาแฝด พวกเขาเป็นคู่แฝดที่ดูราวกับนายแบบหลุดออกมาจากนิตยสารวัยรุ่น ใจผมเต้นนิดหน่อยตอนจะพิมพ์ข้อความทักเขาไปหาเรื่องงานที่จะประทังชีวิต อารมณ์เหมือนตัวเองกำลังจะทักไปคุยกับไอดอล สวัสดีครับ ผมเจ เพื่อนเบนที่ว่าจะรับงานพี่ ผมพิมพ์ส่งไปได้ไม่นาน ปลายทางตอบกลับมาว่าครับ แล้วแจกแจงรายละเอียดเรื่องงานโดยที่ผมไม่ต้องถาม เขาบอกให้ผมช่วยรีดผ้าวันละ2 ชั่วโมง เขาจ่ายให้หลังเสร็จงานทันที 1,000 บาท งานไม่มีกำหนดเวลาแน่นอน ขึ้นอยู่กับเวลาว่างของเขาและจำนวนเสื้อผ้า แต่เขาบอกว่าถ้าผมทำผลงานได้ดี เขาจะจ้างผมยาว เพราะช่วงนี้เขากับแฝดน้องไม่ว่างรีดผ้าเอง มีงานโปรเจกต์มหาลัยที่ค่อนข้างล้นมือ โดยสถานที่ทำงานเป็นห้องพักของเขา ห้อง 511 หอเดียวกับที่ผมอยู่ มันถัดขึ้นไปจากผม1ชั้น เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อว่าห้องเราตรงกันพอดีเป๊ะ ดังนั้นงานนี้ผมเลยไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทาง และเข้าใจเหตุผลขึ้นมานิดหน่อยว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกผม คงเป็นเพราะผมอยู่ใกล้เขามาก เขาอธิบายเพิ่มว่าเสื้อผ้าที่จะให้ผมรีด เป็นเสื้อผ้ามือสองที่เขารับมาจากต่างประเทศ คล้ายกับเสื้อผ้าที่เขาทำเอง เลยต้องการคนที่มีฝีมือเป็นพิเศษ ซึ่งเรื่องนั้นผมไม่มีปัญหา เพราะฝีมือการรีดผ้าของผมจัดอยู่ในเกณฑ์มืออาชีพ ตั้งแต่สมัยเรียนประถมที่เริ่มรีดผ้าเสื้อผ้าเอง ถ้าชุดนักเรียนผมไม่เนี้ยบ ผมจะไม่ยอมออกจากบ้าน คาดว่าเบนคงไปโฆษณาหรือพูดถึงรุ่นพี่เลยสนใจใช้บริการ รายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆ เท่าที่อ่านมาทั้งหมด ฟังดูไม่เกินความสามารถ แถมประเด็นใหญ่ที่ว่าตอนนี้ผมร้อนเงินอย่างแรง ผมเลยพิมพ์ตกลงรับงานไปโดยไม่ต้องเสียเวลาคิดนาน ถามเขาว่าจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่ ขณะที่ในใจอยากเริ่มงานวันนี้เดี๋ยวนี้ ชีวิตไม่มีเงินติดตัวสักบาท เหมือนอย่างตอนนี้มันน่ากลัวจริงๆ ถึงจะบอกว่าขอยืมเพื่อนเมทได้ก็เถอะ แต่ผมก็ไม่อยากรบกวน เพราะฝั่งนั้นก็ขอเงินพ่อแม่มาใช้เหมือนกัน ทุ่มหนึ่งวันนี้เราสะดวกไหม ข้อความนายจ้างถามกลับมาอย่างนั้น ผมอึ้งไปชั่วครู่หนึ่ง จะว่าดีใจก็ดีใจ แต่มันกระวนกระวายตรงที่ไม่ทันได้เตรียมใจว่าจะได้งานทำพิเศษในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ แต่ด้วยความกระหายเงิน บวกกับที่ไม่ได้มีเรียนช่วงค่ำ ผมจึงตอบตกลงเขาอย่างได้สติ งั้นทุ่มหนึ่งเจอกันที่ห้องพี่นะ ถึงแล้วเคาะประตูเรียกเลย ถ้าเคาะแล้วเงียบโทรมา รุ่นพี่ทิ้งเบอร์โทรส่วนตัวไว้ให้ผม แล้วพิมพ์ข้อความต่อท้ายว่า ตอนขึ้นไปผมไม่ต้องเตรียมอะไร นอกจากผ้าปิดปาก อุปกรณ์รีดผ้าทั้งหมด ที่ห้องเขามีไว้ให้พร้อมหมดแล้ว ผมพิมพ์ตอบครับ เป็นการรับทราบ อีกฝ่ายส่งสติกเกอร์ตัวการ์ตูนชูนิ้วโป้งให้บอกว่า เดี๋ยวเจอกัน เป็นอันจบบทสนทนาระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างชั่วคราว ผมค่อนข้างประทับใจกับการสื่อสารของรุ่นพี่คนนี้ทีเดียว เขาดูเป็นคนชัดเจนและใส่ใจในทุกรายละเอียด ให้ข้อมูลครบทุกอย่าง โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายพิมพ์เองเลย คาดเดาว่างานพิเศษครั้งแรกในชีวิตครั้งนี้จะต้องเป็นไปด้วยความราบรื่นอย่างแน่นอน